อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าส้มออกมาเดินชมสวนอีกแล้วค่ะ พอดีมาดูต้นมะม่วง คือแอบมองเข้าไปข้างในเพื่อนๆเห็นไหมป้าส้มเพิ่งเห็นมะม่วงของป้าส้ม มันซ่อนอยู่ในนี้ มันซ่อนอยู่ในต้นโมกนี่ค่ะ ต้นโมกตอนเช้านี่หอมมากค่ะ ที่รั้วบ้านป้าส้มเองเห็นไหม สวยมากเลย หอมค่ะ มะม่วงเบาป้าส้มกินได้แล้ว ลูกเริ่มใหญ่แล้วค่ะเพื่อนๆ ทำอะไรกินเนาะเนี่ย ทำคลิปกินมะม่วงเบาให้เพื่อนๆดูดีไหม กินคาต้นเลย สวยไหม ดกมาก หน้าบ้านป้าส้มตอนเช้าๆหอมดอกโมกมากๆเลยค่ะ ได้กาแฟแก้วหนึ่งแล้วก็มาเดิน ดมกลิ่นดอกโมกนะคะ รั้วบ้านป้าส้มค่ะ ถูกหรือแพงก็แดงไว้ก่อนค่ะ นี่ เห็นไหมต้นกล้วย กล้วยหักมุก เพิ่งปลูกได้2 เดือนนะคะสองหรือ3 เดือนนะป้า3 เดือนแล้วเนาะ
ของอะไรไม่เหลือที่หนึ่ง
เออใช่ ป้าส้มตัดไปทำห่อนึ่งไก่แล้วนะ2 ก้าน <laughs> นี่ให้ดูสวนหน้าบ้าน อันนี้ที่ต้นพริกกะเหรี่ยงที่ป้าส้มเคยถ่ายให้เพื่อนๆดูหลายครั้งนะคะ เขาก็โทรมละ เพราะว่าเขาได้2 ปีแล้วนะ นี่ก็ตะไคร้นะคะป้าส้มถ่าย อะไรนะ ถ่ายขาให้เพื่อนๆดูแล้วก็เลยให้ดูตะไคร้นะคะ เห็นไหมงามไหม หน้าบ้านนะคะ นี่สวนผัก มีดอกมะลิด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ออกมาสูดอากาศตอนเช้าๆ หน้าบ้านป้าส้ม สวยไหม มีมะเขือกรอบด้วย นี่มะเขือกรอบต้นข้างในป้าส้มตัดแล้วนะคะ ต้นข้างนอกเขาก็เริ่มให้รับผลแล้วเนี่ย เริ่มออกดอกแล้วค่ะ ป้าส้มเพาะกล้าไว้นะคะ หน้าบ้านกรุงเทพของป้าส้ม เพื่อนบ้านเขาจะเดินมาดูบ่อยมากนะคะ ตรงนั้นคือคลองนะคะ คลองนี้จะทะลุแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วมันก็จะทะลุไปคลองลัดมะยมด้วยนะคะ เพราะว่า เวลานักท่องเที่ยวเขานั่งเรือ ก็จะผ่านคลองบ้านป้าส้มนะคะ ส่วนหน้าบ้านนะคะ เห็นไหม นี่แหละที่ป้าส้มถ่ายให้เพื่อนๆดู ทุกครั้งที่หน้าบ้านป้าส้มเนี่ยเห็นไหมคะ นี่ สวนผัก ปลูกใส่ถุงดิน สวยงามมาก แค่นี้ค่ะ ตรงลานจอดรถ หน้าบ้าน มุมนี้เขาจะ มีแดดส่องตลอดอะค่ะ ให้เพื่อนๆดูคะน้าที่ป้าส้มตัดต้นเขาไป กินไปผัดแล้วนะคะ เขาก็แตกแขนงมานะคะ นี่แขนงคะน้าก็ได้เก็บกินอีกนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม อ่อนดีมากกรอบด้วยค่ะเพื่อนๆ กรอบกรอบนะคะ เห็นไหมเนี่ยอร่อยด้วย สวนผักคุณชมพูค่ะ คนบ้าปลูกนะคะ ข้างบนนี้มันจะเป็นหอมที่ลงหัวนะคะ คุณจิมเขาถอนได้แล้วเนาะเขาออกดอกแล้วก็ป้าส้มจะถอนแล้ว จะถอนดูแล้วว่าข้าง เป็นหัวยัง โอ้ป้าถอนได้แล้วป้านี่เป็นหัวแล้วด้วย เห็นไหมนี่ ป้าส้มปลูกหอมแดงไว้ใส่ถุงดินนะคะ มันถอนได้แล้วป้า นี่หัวใหญ่ด้วย โอ้ นี่ค่ะเพื่อนๆ ปลูกใส่ถุงดินก็ลงหัวนะคะ พาเพื่อนๆมาถอนหอมเลยดีกว่า นี่ ไม่ใช่หอมแบ่งนะ อันนี้หอมแดง ส้มปลูกใส่ถุงดินไว้เขาแก่แล้ว ดูหัวใหญ่แล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย เราก็จะได้เอาดินปลูกอย่างได้เอาถุงเขาปลูกอย่างอื่นด้วยนะคะ เห็นไหม แค่นี้เราก็มีหอมได้กินแล้วค่ะ นี่ป้าส้มก็จะไปไว้ใช้อย่างอื่นด้วยนะคะ จะได้เอาถุงเขาปลูกอย่างอื่นด้วย ปลูกอะไรดีเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆ หอมแดงที่ป้าส้มปลูกใส่ถุงดินนะคะ เขาก็เป็นหัวนะคะ เห็นไหม เดี๋ยวจะไปมัดห้อยละ หัวใหญ่ด้วย ดูดิ หัวเอิบบะอาบเลยนะคะ นี่ก็ต้นคะน้าที่ป้าส้มถ่ายวันนั้น เด็ด ตอนแรกว่าจะถอน แล้วจะเอาถุงเขาไปปลูกอย่างอื่น ก็เลยเสียดายอะ ต้นเขางามก็เลยทิ้งไว้ แต่เขาแตกแขนงเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย แขนงอวบมาก เพราะว่าดินดีไง ป้าส้มปรุงดินดี เราก็ไว้เก็บแขนงเขาผัดต่อนะคะ นี่ สวนผักป้าส้ม เห็นไหม ปลูกใส่กระถางดู ปลูกใส่กระถางอะ ล่อแร่ ล่อแร่ลูกบ้านเดิดนะคะ แต่ปลูกใส่ถุงดินใช่ไหม งามเชียว นี่ เดี๋ยวจะจัดสวนใหม่ สวยไหมคะ ส่วนมุมนี้ก็คะน้าป้าส้มตัดยอดเข้าไปผัดแล้วนะคะ ทีนี้เพื่อนๆดูนะ เขาแตกแขนงใหม่ขึ้นมาค่ะเพื่อนๆ นี่แขนงคะน้า ความจริงป้าส้มเก็บไปผัดรอบหนึ่งแล้วนะ แขนงเขาเนี่ย ป้าส้มตัดไปผัดรอบหนึ่งแล้วเขาก็แตกใหม่ขึ้นมานะ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยกว่าแขนงกะหล่ำอีก เขาจะหวานกรอบนะคะ เพื่อนๆอย่าตัดต้นเขาทิ้งนะ คะน้าเนี่ย เขาแตกแขนง เห็นไหม นี่ก็ปลูกใส่ถุงดินนะคะเพื่อนๆ นี่ปลูกใส่ถุงดินอย่างเงี้ย เขาจะงามดีมากกว่าปลูกใส่กระถางค่ะ เห็นไหม ส่วนนี้ก็ป้าส้มก็จะมาเก็บอะไรนะ ถั่วพลู ถั่วพลู ถั่วพลูนะคะ พอดีเช้านี้ป้าส้มตำน้ำพริก แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปหรอกค่ะ ตำน้ำพริกกินให้ ใครๆก็ตำเป็นนะคะ น้ำพริกป้าส้มก็เลยไม่ได้ทำคลิป วันนี้พาเพื่อนๆเข้าสวนอย่างเดียวค่ะ นี่ก็ต้นขิง ขิงป้าส้มปลูกไว้นะคะ เพราะว่าป้าส้มชอบกินเวลาเรายำหน่อไม้ หรือว่ายำแตงกวาแบบสไตล์ทางเหนือเนี่ย เราจะใช้ใบขิงนะคะ ในการทำซุปหน่อไม้ หรือยำหน่อไม้ใส่น้ำปู เราจะใช้ใบขิงในการทำให้อร่อยค่ะ เป็นอีกเมนูอาหารเหนือนะคะ อร่อยมากๆ เดี๋ยวป้าส้มจะลองทำให้เพื่อนๆดูนะ ว่าป้าส้มใช้ใบขิงใส่ ป้าส้มจะใส่ทั้งยำทุกอย่างนะคะ ยำแตงกวาป้าส้มก็ใส่ ยำมะเขือป้าส้มก็ใส่ ยำหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ป้าส้มก็ใส่นะคะ มันเพื่อนๆลองเอาไปหั่นใส่ดูนะ มันหอมมาก แล้วก็ทำให้อาหารมีรสชาติดี แล้วก็มีกลิ่นหอมชวนคะน้าที่ป้าส้มถ่ายวันนั้น
ต้น
เด็ด ตอนแรกว่าจะถอนแล้วจะเอาถุงเขาไปปลูกอย่างอื่น ก็เลยเสียดายอะ ต้นเขางามก็เลยทิ้งไว้ แต่เขาแตกแขนงเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย แขนงอวบมาก เพราะว่าดินดีไง ป้าส้มปรุงดินดี เราก็ไว้เก็บแขนงเขาผัดต่อนะคะ นี่ สวนผักป้าส้ม เห็นไหม ปลูกใส่กระถางดู ปลูกใส่กระถางอะ ล่อแร่ล่อแร่ลูกบ้านเดิดนะคะ แต่ปลูกใส่ถุงดินใช่ไหม งามเชียว นี่ เดี๋ยวจะจัดสวนใหม่ สวยไหมคะ ตอนนี้ก็ อันนี้คือคะน้าที่ป้าส้มเด็ด เห็นไหม เด็ดยอดเขาไปกินแล้วนะคะ เขาแตกแขนงมา ป้าส้มจะปิดท้ายด้วยต้นคะน้าต้นนี้นะคะ ขอบคุณ <coughs> โอ๊ย <laughs> ขำตัวเอง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาเพื่อนๆเข้าครัวนะคะ เพื่อนๆลองปลูกผักกินดูนะคะ แล้วเพื่อนๆจะรู้ว่ามีความสุข แล้วก็เรามีผักกินตลอดเลยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบาย